สวัสดีค่ะก็พบกับช่อง Junjaowkha review กันอีกแล้วนะคะ และในคอนเทนต์ในวันนี้นะ เราจะมาพาทุกคนไปดูต้นไม้ปลอมที่เราได้มาค่ะว่าเราได้มาจากที่ไหนบ้าง ก็จะมาแจกพิกัดให้หมดเลยนะ แล้วก็ต้นไม้ปลอมที่เราเลือกมาแต่ละต้นก็คือมันเหมือนของจริงมากๆเลยค่ะแต่ก่อนอื่นไม่อยากให้ทุกคนมีดราม่านะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็รู้จักเราหลังจากที่เราได้รีวิวต้นไม้ฟอกอากาศ ซึ่งเป็นต้นไม้จริงๆที่เราเคยปลูกเอาไว้นะ แต่ว่าพอเราย้ายมาอยู่ในที่ที่ใหม่ค่ะทุกคนมันไม่เหมาะกับการปลูกต้นไม้จริงๆสักเท่าไหร่เนาะน้องๆก็ตายไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ไหวเราก็ไม่อยากจะฝืนเนาะสงสารน้องเขาด้วยอะค่ะ สุดท้ายเราก็มาลงเอยที่ต้นไม้ปลอม แต่ก็ยังมีต้นไม้จริงที่เราปลูกเอาไว้บ้างนะ แต่ว่ามันน้อยมากๆเลยอะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวแค่ต้นไม้ปลอมให้ทุกคนได้ดูก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูคลิปอัปเดตต้นไม้จริงที่ยังคงเหลืออยู่เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแยกให้อีกทีนึงแล้วกันนะ และด้านหลังที่ทุกคนเห็นก็จะเป็นมุมที่เราชอบมากเลยค่ะทุกคน นี่ก็คือแบบ เป็นมุมที่ เราชอบนั่งมองมากเลยอะคือเพิ่งจัดใหม่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เพราะว่าเราก็เพิ่งได้น้องๆต้นไม้ปลอมซะส่วนใหญ่เลยเนี่ยค่ะ มาตกแต่งห้องนะ ก็จะได้มุมแบบนี้เลยทุกคน เอาไว้เดี๋ยวถ้าใครอยากจะดูคลิปของตกแต่งอะไรต่างๆพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกไว้ให้ วันนี้เราจะมาพูดเฉพาะต้นไม้ปลอมดีกว่านะ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไป เดี๋ยวเรามาดูกันทีละต้นเลยดีกว่าค่ะ ไหนๆก็ไหนๆมาอยู่ที่มุมนี้กันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูที่ต้นนี้เลยทุกคน อันนี้เราได้มาจาก Index Living Mall นะคะ ส่วนราคาของเขาเนี่ย ก็อยู่ที่ ลดจาก 2,190 บาทนะ เหลือ 1,590 บาทเท่านั้น แล้วก็เป็นต้นที่เหมือนจริงมาก อันนี้จะเป็นต้นปาล์มพัดนะคะทุกคน แล้วก็เขาไม่ได้มีกระถางอันนี้มาให้ นี่กระถางสานเป็นกระถางสานที่เรามีอยู่แล้ว แล้วก็เอามาใส่ ต้นเขาจะเป็นกระถางดำๆอะค่ะ สีดำๆ ก็ค่อนข้างมีน้ำหนัก แล้วก็ตอนที่เขามาแรกๆจะเป็นแบบแฟบเพื่อที่ให้เราแบบ เคลื่อนย้ายได้ง่ายนะ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือเราเอามาจัดช่อให้เขาสวยงาม มันเหมือนจริงมากๆเลยนะทุกคน ถ้าใครอยากได้ต้นไม้ปลอมนะคะ แนะนำเลยต้นปาล์มเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆอะแล้วก็ใบของเขาสวยมากจริงๆนะคะ สามารถทำให้เราแบบได้ถ่ายรูปเก๋ๆ สวยงาม ซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ใบของเขาจะเหมือนของจริงมาก แล้วก็เนี่ย เขาจะมี ตรงเนี้ยทุกคน มันยิ่งทำให้ดูเหมือนของจริงมากขึ้นเลยอะ สวยงามมากนะคะ แนะนำเลยที่ Index เรารู้สึกว่าต้นไม้ปลอมมันก็มีหลายที่นะ อันนี้ราคาก็ยังไม่ได้เอาออกเพราะว่ากลัวว่าจะลืมนั่นเอง ส่วนอันนี้น้องพิงค์ต้นไม้จริง ถ้าน้องยังอยู่ถึงวันที่เราจะรีวิวให้ทุกคนดูก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ต้นต่อมานี้ก็ต้นไม้ปลอมเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าน้องเขาคือต้นอะไรนะคะทุกคน ใบของเขาเนี่ยมันทำให้ กระถางสารมันดูสวยขึ้นมาเลยเนาะ แล้วก็ต้นของเขาจะฟูๆ ก็ยิ่งทำให้มันเพิ่มกิมมิคในห้องได้ดีมากเลยนะคะ ต้นนี้ราคา ไม่แพงเลยราคา 195 บาทเท่านั้น กระถางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นโฟมข้างในแบบนี้ ตกแต่งห้องแบบสวยๆเก๋ๆ ราคาไม่แพงแล้วก็เหมือนจริงมากๆ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูตรงมุมนี้กันบ้าง อันนี้ ได้มาจาก Index เหมือนกัน ทั้ง 3 ต้นที่เราแนะนำไป ได้มาจาก Index หมดเลยนะคะ ต้นนี้ราคา 595 บาท แต่ว่าเราซื้อมาในราคาประมาณ 239 บาทเท่านั้นเองนะคะ เขากำลังลดราคาอยู่นะทุกคน เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นต้นอะไร แต่ใบเขาแบบสวยมากจริง ป้ายเราก็ยังไม่ได้เอาออกเพราะว่ากลัวว่าจะลืมราคานั่นเองนะคะ นี่เขาจะมีกระถางแบบนี้มาให้เลยนะ อยู่ในกระถางแบบนี้เลยค่ะ เราไม่ต้องหากระถางเพิ่ม คุ้มค่ามาก ส่วนมุมนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นไทรใบสักนะคะ ต้นนี้ราคา ขอแอบดูก่อน เพราะว่าลืม ราคา 195 บาท เหมือนจริงมาก แล้วเขาก็อยู่ในกระถางสีดำแบบนี้นะคะทุกคน ใบก็คือแบบเหมือนของจริงที่สุดเลยอะ ไม่แพงเลยนะ ใครสนใจนะคะ ไปดูได้ที่ Index ต่อไปค่ะ เจ้าต้นนี้ อันนี้ได้มาจากที่อื่น ราคา 60 บาทเท่านั้นเองนะคะ เขาจะอยู่ในกระถางสีขาวแบบนี้ แต่ว่าเราก็เอามาใส่กระถางสีดำของเราแยกต่างหากที่เราซื้อมาต่างหาก ต้นนี้แค่ 60 บาทถูกมาก เป็นร้านขายของญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนลองเข้าไปดูนะ ถ้าเราจำชื่อร้านเขาไม่ผิดก็คือร้านโมชิโมย่านะคะ ต่อไปค่ะ Christmas is coming นะคะ นี่ก็คือต้น คริสต์มาสที่เราได้มาจาก Index Living Mall เหมือนกัน ต้นนี้ราคาแค่ 195 บาทเท่านั้น ถูกมาก แล้วก็เราซื้อมาแบบ กรุบกริบแบบยังไงก็ได้ใช้ทุกปีอย่างแน่นอน ชอบมากๆ เขาจะมีความน่ารักอยู่ในกระถางแบบนี้ค่ะ ทำให้ห้องมันดูแบบซอฟต์มากขึ้นเนาะ งานละเอียดนะ งานประณีตดีนะคะ 195 บาท ไม่แพงเลย มาที่มุมนี้กันบ้าง สูงใหญ่มากก็คือต้นไทรใบสักนั่นเองทุกคน นี่คือดูผิวเผินนี่เหมือนต้นจริงเลยนะ แต่น้องเขาคือต้นปลอมนะคะ อันนี้แน่นอนว่าเราก็ได้มาจาก Index เหมือนกัน ยังไม่ได้เอาป้ายออกเพราะว่ากลัวลืมราคา ราคาเต็มของเขาอยู่ที่ 2,990 บาท แต่ว่าเราได้มาในราคา 1,950 บาทเท่านั้น แล้วก็กระถางของเขาจะใส่กระถางสีดำแบบนี้ แล้วเราก็มีกระถางสานไว้อยู่แล้วนะคะ จริงๆมันเป็นตะกร้าผ้า แต่ว่าเราเอามาเป็นกระถางแทนก็โอเคนะ ดูเข้ากันดี แล้วก็ใบของเขาทุกคนดูมันแบบใบใหญ่มาก แล้วก็สวยมากเลยค่ะ เหมือนจริงมากๆ ต้นนี้เราเคยเลี้ยงแบบของจริงแล้วนะ แต่ไม่รอดนะคะ ตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่พักที่เดิม ขนาดว่าห้องนั้นมันเป็นห้องที่แบบเลี้ยงต้นไม้ได้ดีมาก แต่ว่าน้องเขาก็ไม่รอดนะคะ ใครสนใจแนะนำเลยอะอันเนี้ยคือสูงกว่าตัวเราอีกนะ เราสูง 158 อันนี้น่าจะสูงประมาณ 165 ได้นะคะ แนะนำเลยจ้ะ กำลังลดอยู่นะที่ Index นะคะ มาที่ห้องทำงานของเรานะคะ มาดูมุมนี้ก่อน นี่ก็คือ ต้นไม้ปลอมนั่นเอง ได้มาจากร้านโมชิโมย่านะคะ อ่านชื่อถูกหรือเปล่าคือ 60 บาทเท่านั้นทุกคน สวยมาก เราเลือกสีขาวมาเพราะว่าโซนนี้เขาจะแบบคุมโทนนิดๆ ส่วนอันนั้นกวักมรกตก็คือต้นจริงนะคะ ยังรอดอยู่จนถึงทุกวันนี้ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นเฟิร์นนั่นเองค่ะ เราคิดว่าจะเปลี่ยนกระถางเขาให้เป็นแบบกระถางสานๆ แต่ว่าตอนนี้คือกระถางไซส์แบบนี้มันหมด มันไม่มีแล้วนะคะ ในห้อง เดี๋ยวก็เอาไว้แบบนี้ไปก่อนเนาะ ต้นนี้ได้มาจากร้านโมชิโมย่าเหมือนกัน ราคา 120 บาท แต่ต้นเขาเหมือนต้นจริงมากนะทุกคน แล้วก็ให้ความรู้สึกแบบสดชื่นเนาะ เวลามีสีเขียวในห้องทำงานนี่มันดีมากจริงๆนะ อีกต้นนี่คือเจ้าจิ๋วนะคะ ไม่แน่ใจว่าชื่อต้นอะไรนะ ต้นจิ๋วของเขาเนี่ย อันนี้ได้มาจากไดโซะจ้า 60 บาทเท่านั้นเอง เหมือนจริงเหมือนกันนะคะเนี่ย เขามีแบบไล่สีด้วยอะ สีเข้มสีอ่อน สวยงาม และทั้งหมดนี้ก็คือต้นไม้ปลอมในห้องของเรานั่นเองนะคะ มันก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าเราเลือกต้นที่มันสวยแล้วก็ถูกใจ สามารถเอามาเป็นของตกแต่งห้องได้จริงๆ ต้นไม้ปลอมนี้มันก็จะอยู่กับเราได้นานมากๆเลยนะทุกคน จริงๆแล้วเราก็อยากเลี้ยงต้นไม้จริงนะ แต่ว่าน้องเขาไม่รอดจริงๆค่ะ ก็อย่างที่บอกไปนะต้นคลิปไม่อยากให้มีดราม่ากัน แล้วก็ไม่ไหวก็อย่าฝืนเนาะ สงสารน้องๆเขานะคะ แล้วก็ ให้คนที่แบบมีพื้นที่ที่จะปลูกต้นไม้เขาได้ปลูกต้นไม้จริงๆฟินๆไปส่วนเราพื้นที่มันไม่ค่อยเอื้ออำนวยสภาพอากาศสภาพห้องอะไรเงี้ยค่ะก็ทำให้เลี้ยงต้นไม้จริงแบบเดิมไม่ได้นะแต่ว่าต้นที่มีอยู่ก็ต้องถือว่าอึดจริงๆเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้นะคะว่าต้นที่อึดถึกทนคือต้นอะไรบ้างทุกคนจะได้เอาไปเลี้ยงตามได้คนที่มีสภาพห้องสภาพแวดล้อมที่ไม่ได้เหมาะกับการปลูกต้นไม้ก็พวกเนี้ยรอดแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกไว้ตั้งหากอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะแล้วก็ถ้าใครมีพิกัดของต้นไม้ปลอมที่แบบสวยๆก็แนะนำมาได้ใต้คอนเทนต์นี้นะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Junjaowkha review กันมากๆเลยนะคะแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะได้ติดตามคลิปที่น่าสนใจต่อๆไปด้วยนะสำหรับวันนี้เราต้องไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ